เหรียญ 1 บาท ที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ จะเป็นปีพ.ศ. ใดก็ช่าง แสงทองเคยให้ราคาอยู่ที่ 800 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละวันนี้นะพี่น้องวันนี้นะครับก็ให้รับข้อมูลกันในคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับซึ่งวันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็มีเหรียญเล็กๆนะครับเหรียญเล็กๆเดี๋ยววันนี้ จะเป็นเหรียญ1 บาทก่อนนะครับเหรียญ1 บาทที่แสงทองส่องทางนั้นเคยประกาศรับและก็ยังรับอยู่นะครับพี่น้อง พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทมีราคาถึง 1,000 บาทนะครับ1 บาทถึง 1,000 บาทนะครับมี1 บาทแลกได้ 1,000 บาท ไม่ธรรมดานะครับเป็นปีพ.ศ.ใดเดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมๆกับแสงทองส่องทางนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปพูดคุยเรื่องเหรียญขอฝากนะครับความห่วงใยถึงพี่ๆน้องๆนะ หลายๆท่านนะครับที่อยู่ทางต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ติดเขตป่าหรือว่าเขตแม่น้ำลำธารต่างๆเนาะช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นช่วง หน้าฝนพี่น้องทางฝั่งตะวันออกทางฝั่งอีสานเราทางฝั่งภาคใต้หรือแม้แต่ทางภาคกลางภาคเหนือก็ดีนะครับก็อยากจะให้ ระมัดระวังกันนะครับเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับเวลาพายุเข้าอะไรคนที่อยู่แนวทางผ่านน้ำนะครับก็จะอันตรายนะครับพี่น้องก็ระมัดระวัง และก็ตัวที่จะตามมานะครับหน้าฝนก็คือ อะไร สัตว์นะครับสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพวกงูพวกตาขาบหรือว่าพวกอะไรสิ่งสัตว์ที่มีพิษต่างๆนะครับแมลงที่มีพิษนะครับมันก็โยกย้ายหาที่อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ นั่นคือสิ่งที่ตามมานะครับและก็มันยังอยู่กับเราไปอีกนานซึ่งมัน เข้ามาเยี่ยมเรา ตั้งหลายปีแล้วมันก็ไม่ยอมหนีนั่นก็คือโควิดนั่นเองนะพี่น้องโควิดนะครับซึ่งหลายๆภาคเชื่อได้เลยว่า ทุกภาคทุกหมู่บ้านนะครับต้องมีตัวนี้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่นะครับเพราะว่า Saeng Thongส่องทางเองก็รับมา3รอบด้วยกันเนาะ รับมา3รอบด้วยกันก็ได้รับรู้รสชาตินะพี่น้องรับรู้รสชาติของมันนะครับรอบแรกเกือบตายนะครับรอบ2มาเริ่มเบาลงนะครับรอบ3มามันก็เหมือนกับไข้หวัดเราธรรมดาเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหมือนไข้หวัดนะครับคนที่มีอาการที่หนักมันก็มีเหมือนกันนะครับคนที่มี อะไรโรคประจำตัวก็ต้องระมัดระวังดูแลรักษาตัวเองหน่อย เวลาเราเจ็บ ปวดเมื่อยนะครับปวดเมื่อยตามตัวเหมือนจะไข้จะหนาวอะไรลักษณะแบบนี้ก็ต้องหาอยู่หายาเอาไว้ทานนะครับพี่น้องซึ่งวันนี้ เราวกกลับมาที่วันนี้กันนะครับคลิปนี้นะครับก็คือแสงทองส่องทางก็มีเหรียญเล็กๆนะพี่น้องเหรียญเล็กๆนะแต่มีราคาถึงหลักพันนะพี่น้องก็ให้พี่น้องรับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับซึ่งวันนี้ นะครับเดี๋ยวขอเอาตัวอย่างขึ้นหน้าจอนะครับนี่ก็คือเหรียญ1 บาทนั่นเองนะพี่น้อง นะครับไอตัวนี้พี่น้องก็คงจะรู้กันดีแต่ตัวนี้นะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากนะถึงแม้ว่าแสงทองส่องทางจะทำคลิปออกมาเยอะแยะมากมายแต่หลายๆคนก็ยังดูไม่ถูกนะครับว่าเอ๊ะเขาจะดูกันยังไงวะนะครับเอาละวันนี้เดี๋ยวเรามาที่2เหรียญนี้ก่อนและก็ตามไปด้วยอีก1เหรียญนะครับที่แสงทองส่องทางตัวนั้นให้ไปถึง500 บาท นะครับเป็นเหรียญ1 บาทรุ่นใหม่นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับเรามาที่เหรียญ1 บาท2เหรียญนี้ก่อนนะพี่น้อง เอาละนะครับพี่น้อง ฝั่งขวามือของพี่น้องนะครับก็คือเหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2529 นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะพี่น้องตัวนี้แสงทองส่องทางนะครับเคยประกาศรับไปนะครับก็มีหลายๆคนตอนนี้ก็ได้เยอะพอได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากทางไหนนะครับหลายๆคนก็คงจะมีการเก็บสะสมกันอยู่บ้างสำหรับเหรียญของปีพ.ศ.นี้นะครับและก็มีการซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกัน นะครับในตลาดนักสะสมเยอะมากสำหรับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2529 ทั้ง2แบบนะครับก็จะเป็นแบบช่อฟ้าสั้นและก็แบบช่อฟ้ายาวนะครับแบบช่อฟ้ายาวเขาซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ 700-800 บาทนะครับสภาพสวยๆหรือมีบางท่านก็ซื้อขายกันถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับแบบช่อฟ้ายาวเนาะ แบบช่อฟ้าสั้นนะครับก็มีราคาตั้งแต่300 บาทไปจนถึง500 บาทนะครับ300ถึง500นะครับพี่น้องมีก็สามารถถ่ายภาพนะครับด้านหน้าและด้านหลังส่งมาให้แสงทองส่องทางตามช่องทางที่จะขึ้นให้นะครับและอีกเหรียญหนึ่งพี่น้องเห็นทางฝั่งด้านหัวนะครับที่หงายขึ้นอยู่นะครับพี่น้องมีอยู่3จุดด้วยกัน นะครับ3จุดด้วยกันนั่นก็คือจุดที่1คำว่าภูมิพลพี่น้องเห็นสระอูหรือเปล่านะครับ พี่น้องเห็นสระอูหรือเปล่าคำว่าภูมิพลนะครับ คำว่าภูมิพลสระอูมันจะมีเนื้อขึ้นตรงกลางนะครับนั่นคือเนื้อเกินขึ้นตรงกลางนะครับ2ตรงหัวไหล่ฝั่งด้านซ้ายมือของพี่น้องดูนะครับมันจะมีติ่ง นะครับมันจะมีติ่งเนื้อเกินออกมานะครับและก็3จุดที่3ก็คือใต้ เม็ดกระดุมเห็นไหมครับข้างๆใต้เม็ดกระดุมนะครับก็จะมีเนื้อเกินเป็นเส้นออกมานะครับ3จุดนี้นะครับของเหรียญ ปีพ.ศ.นี้นะครับ3จุดนะให้ดูด้านหน้าอย่างเดียวนะครับด้านหลังไม่ต้องไปดูนะครับด้านหลังให้ดูเพียงแค่ปีพ.ศ.ก็พอ นะครับให้ดูเพียงแค่ปีพ.ศ.ก็พอนะพี่น้อง นั่นก็คือปีพ.ศ. 2550 นะครับปีพ.ศ. 2550 ที่เป็นเนื้อเกินนะครับด้านหน้าแสงทองสองทางเคยให้ถึง 1,500 บาทแต่ก็ปรับลดลงมานะครับปรับลดลงมาจาก 1,500 บาทเหลืออยู่ที่800นะครับพี่น้อง800ลงอยู่กับสภาพเหรียญสวยๆงามๆนะครับส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2529 นะครับปีพ.ศ. 2529 ก็ตามนั้นนะครับราคาตั้งแต่500 บาทลงมานะครับซึ่งมันเป็นช่อฟ้าสั้นนั่นเองเนาะตั้งแต่500 บาทลงมาแต่ถ้าเป็น ช่อฟ้ายาวนะครับ สภาพสวยๆอาจจะได้ถึง800 900หรือว่าอาจจะถึง 1,000 ก็เป็นได้นะครับก็เขาซื้อขายกันอยู่ใน ราวๆนี้นะครับตั้งแต่500ถึง800 บาทเนาะ สำหรับเหรียญช่อฟ้ายาวนะครับส่วนช่อฟ้าสั้นตั้งแต่300ถึง500 บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2529 นี่ เพียงแค่เหรียญ1 บาทนะครับเพียงแค่เหรียญ1 บาทเราแลกได้ถึง 400-500 บาทนี่ถือว่า แพงพอได้นะ กำไรเห็นเลยนะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ให้พี่น้องดูนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีวิดีโอนะครับพี่น้องไม่ได้มีวิดีโอให้พี่น้องดูเหรียญ1 บาท ที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 เนาะ ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับจะเป็นปีพ.ศ. ใดก็ช่างนะครับแสงทองเคยให้ราคาอยู่ที่800 บาท เคยให้ราคาที่800 บาทแต่ นะครับ แต่ คลิปนี้ นะครับพี่น้องแต่คลิปนี้ให้พี่น้องยึดถือเอาคลิปนี้นะครับจนกว่าจะมีคลิปใหม่ออกมาและก็มี การปรับลดราคาลงนะครับ แสงทองให้อยู่ที่ 1,000 บาท นะพี่น้อง ต่อเหรียญ ขอให้เป็น เหรียญพระเศียรตรง นะครับเหรียญ1 บาทนะเหรียญ1 บาทที่ผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ.
2560 ก่อนหน้านั้นแสงทองส่องทางเคยประกาศรับคู่กันระหว่างเหรียญร9กับเหรียญร10นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่แต่คลิปนี้เป็นเหรียญร9นะครับร10ไว้ก่อนนะครับร10เต็มเนาะพี่น้องร10นั้น ถือว่าได้มาพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับก็เหลือแต่เหรียญร9นะครับที่หลายๆคนก็ยังไม่ได้ปล่อยเนาะ หลายๆท่านที่มีแต่ไม่ยอมปล่อยให้กับแสงทองเนาะ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับที่เป็นแบบพระเศียรตรง นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้ดีว่าเฮ้ยเหรียญพระเศียรตรงเป็นอย่างไรนะครับนี่แหละคือเหรียญ1 บาทที่มีราคาที่สูงที่สุดนะครับพี่น้อง เหรียญ1 บาทแบบใหม่ที่มีราคาที่สูงที่สุดนะครับให้ราคาถึง 1,000 บาทนะครับ500 800 1,000นะครับ3เหรียญนี้นะครับติดต่อแสงทองส่องทางมา ติดต่อแสงทองส่องทางมานะครับที่ ตามที่อยู่นะครับตามที่อยู่ที่ ขึ้นไว้ให้นะพี่น้อง ตามช่องทางนี้เลยนะครับพี่น้องตามช่องทางนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเนาะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การแนะนำช่องนะครับแนะนำวิธีการต่างๆเนาะและก็อาจารย์ท่านหนึ่งที่แนะนำแสงทองส่องทางในการ รีวิวเนาะ ท่านก็คงจะ กำลังดูอยู่นะครับเนาะก็ขอบพระคุณ อาจารย์เนาะขอเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับซึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ สุดยอดมากนะครับดูคลิปและก็ให้คำแนะนำในวิธีการรีวิว สิ่งของรีวิวสินค้ารีวิวต่างๆวิธีทำอย่างไรนะครับก็ขอบพระคุณ คุณพี่ประเสริฐนะครับจำได้แต่ชื่อเนาะคุณพี่ประเสริฐนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับแต่จำนามสกุลแกไม่ได้นะครับเนาะจำนามสกุลแกไม่ได้แต่จำได้แต่ชื่อนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆที่ให้คำแนะนำนะครับและก็หลายๆท่านนะครับที่ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ให้คำแนะนำมาก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่แชร์คลิปวิดีโอนะครับสำหรับท่านที่กดติดตาม นะครับติดตามช่องต่างๆนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับในหลายๆแง่หลายๆมุมขอบคุณสำหรับความคิดเห็นที่เป็นแง่บวกนะครับพี่น้อง คิดในแง่บวกนะครับคิดในเรื่องดีๆสิ่งที่มันดีๆจะวิ่งเข้าหาตัวเราขอบพระคุณทุกท่านสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ